โอเคครับ สวัสดีครับผมเอนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Wild Rift lol นั่นเอง ในมือถือนะครับ ก็ คราวแล้วเล่นอาคาริไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็น เล่นเป็น เล่นเป็นอาริ นั่นเอง อาริกับอาคาริคนละคนกันนะฮะ ไปแล้ว
If you'd like to fight with me,
โอ้เยสสู้ เจอกับนี่ด้วยชื่ออะไรนะ แปดห้า
don't hold back.
เราไปแปดห้าเองเหรอ
No one will stand in my way.
เราไปแปดห้าเอง
You
ดีนะ
Tell me a secret.
เราจะทำตามสัญญา เอา ผิด โอเค เสื้อฟิกทำไมวะ
Real can touch me.
งี้ไม่ตายกูน่าจะกดไอ้นี่เว้ยไอ้ตดไอ้มือเนี่ยคือเครียดแล้ววะ เรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละช่างแม่งครับ เอ้ยอยา หำ เอาเอาสกูจนเลย ครึ่งหลอดไปก่อน เฮ้ยโดนโดนนั่นน่ะ ตาย สามตัวติด สามตัวเลยนะเมื่อกี้
How tempting. Don't hold back.
กูแรงยังเว้ย มาดิ มานี่ สวย ตาย
Have some real fun.
เอาเน็ต เน็ตกูเต้นแรก
How tempting.
ว่าตอนนี้มันอยู่ อยู่กันแล้วเหรอเพื่อน อะไรนะ โอ้ยกูโดนไอ้เคงับ ไอ้หลามดิไอ้เคอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยสวยนั่นอะ กูกดผิดไอ้เหี้ย กูกูกดผิดไอ้เหี้ย ไปกดแดชข้างล่าง แดชข้างล่างเนอร์ไปเลย <laughs> ไอ้สัตว์ จบแล้ว แตกไปดิไอ้นมไอ้นมไอ้นม วันนี้มามามาเงียบวันนี้มาเงียบ แตกพอดีหนุ่ม อย่าคิดมาซ่ากับพี่ จัดพี่ double kill ไป เฮ้ยเฮ้ยชุบ ทำมัน โอ้ ตายบายลาก่อย มันมาแล้ว ไม่นะไม่ไม่โอ้โดเกือบแตก อะไรกันครับเนี่ย ว้าว เกือบแตก ตายไป ไม่โดน เอาทำไมกูโดนป้อมตีวะ อ้าว อ้าว อ้าวไม่โดน โอ้โอ้โอ้ ไม่ต้องไม่ต้องพุ่งไม่ต้องพุ่งไม่ต้องพุ่ง ไปแล้วจ้า อ๋อตามตามตาม
Nope.
โอ้ กูกดทำไมเนี่ย ไม่ไม่อย่า อย่างับ สวยอย่างแรง บอกเลยแค่นี้แหละเฮ้ยอย่าอย่าฟิก อย่าฟิกกู
Nope, nope.
ตายอ่ะ โอ้ยกูโดนโหอย่างแรง เออ ฉันกำลังไปเอาอย่างเยอะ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  ตืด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  ไอ้เหี้ยด่ากูเลย ไอ้เหี้ย ด่ากูเลย ด่ากูเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มีคน มีคนนะอยู่ไหนนะ
One more ride, one more race. We go all out, we don't play. One more ride, one more way. We don't slow down, ain't no brakes. I'ma go off, I'ma ride tonight.
ตาย
It don't matter what we face. I'ma go off,
วิ่งวิ่งวิ่ง
I'ma ride tonight. I'm the master of my fate.
ตาย จบ
I'ma go off, I'ma go off, I'ma go off, I'ma go. Yeah, I gotta
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงไว้เท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Blood rushing through my veins, no I V. Ride switching lanes, you can't stop me. You can smell the propane when you pass me.